พอไปถึงเปลวไฟนรกผีสีแหล่ เบิ่งคักแท้เป็นสีแดงจึ่งขึ่ง มีคนแก่แขนดึงลงใส่หม้อนรกฮ้อน โอ้ย ยายเว้าละว่ากลัว โอ้ย ผ้าคลุมจั่วลูกผู้ข้าก็คือสีนี่ตั๋ว ยมพิบาลก็เลยว่ายาย ยาย ทุกมื้อนี้ลูกของเจ้ายังได้บวชเป็นจั่วอยู่หรือยายเฒ่า ตายมเว้าต่อยาย ยายก็เลยยกมือสาธุขึ้นว่า ผ้าคลุมลูกผู้ข้าก็สีนี้อีหลี ทุกวันนี้เพิ่นบวชอยู่เป็นเณร ยมพิบาลมองเห็นเลยปล่อยแขนยายเฒ่า ตายมเว้าว่ากลับเมือซะไป ว่าแล้วยายหายใจหูสติตื่นขึ้น โอ้ย เลยฟื้นผัดปอตาย วิทย์ขอร่ายยายผัดเล่าคำฝัน เป็นตาสัตว์จันคักน้อข้าวนั้น นี่ก็เนื่องนิทานกันเก่า มาสมัยไทยเฮาจังได้บวชลูกเต้าคุ้มเขาดอกวัดวาพะนะใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วบวชมีอยู่สองบวชคือข่อยปรารภไว้นั่นล่ะ บวชตอบบุญแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ บวชที่สองบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศล หาดวงจิตวิญญาณแห่งความดีของคุณแม่มาลัย